สุนัขนะครับจะเชื่อสิ่งที่เขาเห็นกับตาและได้ยินกับหูครับ ปัญหาหลักๆนะครับไม่ใช่การสอนครับ แต่เป็นปัญหาที่เจ้าของจะเข้าใจและควบคุมน้องหมาได้หรือเปล่านะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าสุนัขเชื่อแต่ผมครับกลับบ้านไปไม่มีผม เจ้าของก็ไม่เชื่อครับ ความสำคัญก็คือ ผมจะต้องสอนให้เจ้าของรู้จังหวะของหมาตัวนั้นๆ แล้วทำให้เป็นแล้วทบทวนเองให้ได้นะครับไปเราไปตามชมพร้อมกัน
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
จุกเช็ดชี้นำเพราะทำไมต้องชี้นำหลอดให้เขาคิดท่าเนี้ยมันคือท่าของนิสัยครับไม่ได้ฝึกให้มันเดินตามให้เป็น แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราจะทำให้เขาเป๊ะ เพื่อโยนหน้าที่ให้เขารู้สึกว่าถ้าอยู่ในสายจูงไม่ว่าจะเป็น harness แบบตะเกียเขาควรจะอยู่ซ้ายมือเองเนี่ยหางมั่นใจในตัวเองเห็นไหม เขาเดินนิดนึงปุ๊บเราดึงเบาๆแต่เขาปลดล็อกเผลอตัวเองเขาควรจะนั่งเองแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะมีความบางแก้วเยอะเหมือนกันนะพอไม่รู้จักไม่ชินไม่คุ้นอ่ะไม่ได้ผ่อนคลายเลย
หูมันก็ลู่จากข้างหลังเหมือนกัน
เวลามันดูมันต้องดูองค์ประกอบสองอันประกอบกันครับเพราะหมาบางตัวหูลู่และเห่าอ่ะก็ไม่ได้แปลว่ามันเห่าด้วยความดีใจนะแต่เก่งมาก stay เก่งมากลูก stay เก่งมาก stay eye contact ไม่มีเลย ออกมาแค่ทำตามร่วมมือ50เองเก่งมาก stay ไม่มีมองสู้คุณไม่ได้เลยไม่มีมองไม่มีมอนิเตอร์เก่งมาก stay เก่งมาก stay เชื่อฟังคำสั่งแต่ไม่มีความสนใจ เก่ง stay เก่งมาก stay stay ตีน้อยมาเร็ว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  good job ตามไปงั้นๆถามว่าความเต็มใจมีไหมไม่มีอันเนี้ยที่ผมบอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำครับเราต้องการ eye contact เพราะอย่างเงี้ยมันคือ obedient ถ้ามุดเรามองไกลๆมันคือเชื่อฟังคำสั่งอ่ะเอ้ยมันก็อยู่ดิใช่แต่ความสมัครใจความเต็มใจอ่ะมันไม่เกิดอย่างที่คุณชาทำตะกี้คุณชาจะเห็นว่านั่งผิดท่าแม่งก็ คือมันอยากจะมองอ่ะเนี่ยเวลาเราทำอะครับแล้วเราฝึกบ่อยๆอ่ะมันจะชินอะไรชินมองอ่ะมันจะได้ไม่ซนมากมันจะอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะรู้สึกเฮ้ยแม่อยู่ในบ้านมอง มันจะได้ไม่ไปทำลายข้าวของแต่ถ้าน้องหมาไม่มีตัวเนี้ยเวลามันว่างไงเฮ้ย สีสวยจังเลยน่าสนุกจังเลยขอมันลากเล่นหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุเกิดจากน้องหมาไม่มีสติกับคนมันก็เลยเล่นไปทั่ว มันก็จะบ่งบอกถึงการขยายอาณาเขตอย่างเช่นตัวเนี้ย พยายามไปกัดชาวบ้านชาวช่องเขาชิงดูดิว่าเอ๊ะเองพวกเองแก่ขึ้นยังวะและค่าตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ ฟัดกันจริงๆอ่ะชนะไหม ถ้าโชคร้ายดันชนะ จากตัวที่น่ารักน่ารักอะครับไม่ค่อยดื้อหรือดื้ออยู่แล้วอ่ะมันจะยิ่งหนักขึ้น เดี๋ยวเราจะเอาตัวนู้นแทนเดี๋ยวเราจะเอาสายนี้นะครับคล้องคอตัวนี้แทนเนาะตัวนี้ ไม่มี นี่จังหวะหนึ่งเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันอีกรอบหนึ่งว่า
เดี๋ยวมาลอง
นางแล้วนี่ไงเปิดใจเองนับห้า กลับแล้วก็ชม
เก่งมาก
ด้านหลังครับต่อเลย
เต้
ดูหูนะ กลับแล้วชม
เก่งมาก
หูไม่กระดิกด้านหน้า
เต้
มองไหมมองแต่ยกหน้าไม่เต็ม กลับแล้วชม
เก่งมาก
stay แล้วเดินวนครับ
เต้
ต้อนเขา ดอกนี้ได้เก่งมากจับหัวสองทีหนึ่งสองเนี่ยหูมาแล้วเห็นปะ
เก่งมาก
แต่หูมาแป๊บเดียวอ่ะถ้าจังหวะ tempo มันใช่มันเปิดใจปุ๊บอ่ะมันจะ flow อ่ะคุณนุชมาลองดู
Sit
จัดท่าสวยๆนะครับอยู่ซ้ายมือเนาะ
อ่ะ flow เลยอ่ะ
อยู่เฉยๆ โอเคสวยงามนับห้าเรียกชื่อชมแต่หัวสองทีสองสั่ง stay ต่อเลย stay ด้านข้างครับ
Stay.
กลับ แล้วก็ชมถึงสูงพอ
เก่งเด้
กลับ แล้วชมนะครับ eye contact น้อยเหมือนผมเลยกลับ
เก่งมาก
ก่อนแล้วก็ชมเก่งมากเรารอเรื่อง tempo หรือจังหวะนะครับให้เพราะว่าเราฝึกช่อง behave น้องหมาต้องเปิดใจเท่านั้นชม
แซนดี้
เก่งมาก
เก่งมาก
แต่หัวสองทีหนึ่งสอง